บริการใดได้
ขาไล่ว่าเพิ่ม แมนขาไล่ขาไล่
เหรอ
ย้ายมาใส่ย้าย พอแล้วดิ หอมบ่หอมมาพี่น้อง
อ้าวดีจ้ะ เอาของมาฝากลูกสาว
จ้า
ลวกไหมเนี่ยลวกไหมลวกไหม ลวกให้หนึ่งฟองครับ
บ่บ่โจมา
รวนรวนรวน
รวนเพราะมันทำงานมันยัง
โอ้ดีนี่พอแป๊บแป๊บขึ้นเลย
ป้าเป็นไงจ้ะ เว้
เอาป้าคือเฮ็ดสดิ่งคือแท้
บ่เห็น มันแซ่บ เกี่แล้วก็บ่กินเจ้าว่ากินสมว่ากินเนี่ย
ป้ากินว่าจ้ะแม่นพี่ก็กิน
เจ้าว่าวันนี้ว่ากินจังสิว่ากิน สมหมูสมมั่วกินเจ้าว่า
อู้ยหนาว
หนาวบ่
สมหมูสมหัวพี่ก็กินกัน
หนูไม่หนาวแล้วหนูใส่หมวกแดงนะหนูน้อยหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดงอยู่ที่ไหนน้องนโม เอาหมวกแดง
ปลานนท์มา
ไม่ใช่พ่อหนูพอตัวไปแล้ว
เอียง
รอแป๊บนึงแม่
กินแล้วบ่อยากลุกที่ไปเนาะ
เอาคืออิ่มเร็วแท้
น้าย่านนะบ่ลูก
บ้านมาแล้ว
แต่ต้องลูกก่อน
ไปใส่บัตร
เดี๋ยวอุ้งอิง
แอบซอกแล้ว
แม่ยังไงล่ะ
เออ ลูกสิให้น้ำแม่
แม่เป็นยังไงแม่ว่าไง
เออ
เพื่อกันบรรยากาศ
ขายที่ใดเดี๋ยวไม่ไปอีกหมื่นนึง
อ่า ขายที่ได้
แม่ซื้อหยังจ๊ะ
แม่ซื้อป่านฤดีจ้ะ
แม่ปลาดีแม่ไปนั่งญี่ปุ่นดีกว่าป้าจ๊ะเขาได้เต็มดีกว่า
ขายขายได้ดนหรือบ่แม่
เพิ่งกลับมาขายกลับมาจากเมืองนอกก็มาขายได้แป๊บนึงก็ขายได้เลย
แม่
ขายสองไร่
อ่า
อะไร
ดีใจนะ
แม่แม่ ชื่อปานฤดีจ้ะ
ปานฤดี ปานฤดี
เคยส่งให้อุ้งอิงอยู่ในไอ้เมสเซนเจอร์อยู่เจอละพันสองพันห้าร้อย
แม่อยู่ประเทศใด
มาไล่แม่
ออสเตรเลีย
ปานฤดี
แม่ปลาฤดี
จ้ะอยู่ในออสเตรเลียจ้ะมากับแฟน
ขาย
มา
ขายพึ่งมาหอดแล้วก็
มา
มาหอดนี่ขายบ่ทันได้แม่นบ่
อาทิตย์สองอาทิตย์มาหอดกะของอิงก็ขายได้เลย
โอ้โห
มีที่ เขาเขาแม่จับมือหมาแม่คอยแม่มี โชคมีลาภให้ลูกเอ้ยสิเฮ็ดวีซ่าให้พ่อใหญ่เองจะโลเราสิมาอยู่เมืองไทยเพิ่นจะเกษียณ
ของลูกไปบอก
ไปอยู่พู้นจักปีแล้วแม่
โอ้อยู่ตั้งแต่ศูนย์เจ็ดปี
ป๊าด หก
ก็บ่ได้ฝรั่งก็บ่ได้รวยเนาะ
โอ้ศูนย์เจ็ด
หกสิบ
ฝรั่งเฮ็ดงานก็จอกๆแจ๊กๆไป
อยู่ศูนย์เจ็ด อันนี้มันหกเจ็ดเดะ
ก็ตั้งแต่ศูนย์ก็ตั้งแต่สองพันศูนย์เจ็ด
หกสิบปี
โอ้สอง
สองพันห้า
อ๋อปี
โอ้ปี
ปีคริสตศักราช
คริสตศักราชสองพันเจ็ด
โอ้
ครับ โอ้เป็นเกือบยี่สิบปี
จ้า
แม่เบิ่งหน้าก่อนบ่จ้ะ
อันนั้น ไปส่งให้เจ้าแล้วเด้ออันแรกอะ
หยังเป็นหยังบ่เป็นหยังจ้ะจ้า
ฮะ
อยากตั้งใจสิมาเว้าก็ต้องรักษาสัจจะก็มาให้อุ๋งอิ๋งแม่นบ่
แม่น สาธุสาธุ
เออ
กลับมื้อใดครับบัดนี้
บ่ได้กลับก็พ่อใหญ่เยโลเลา retire แล้วมาอยู่นี่เลย
โอ้ retire แล้ว
มาอยู่เมืองไทยแล้วก็บ่ได้เงินเดือนหลายดอกประมาณ
เอาเอา
retire ก็ได้ประมาณสี่หมื่นต่อเดือน
โอ้ ก็ยังไค
ก็จ๊อกๆแจ๊กๆไปเนาะ
อยู่บ้านเรามันบ่ค่อยได้อิหยังดอก
เออ
อยู่แบบพอเพียง
เคยขอไปหลายอย่างอยู่แต่
ได้
ว่าตอนพ่อใหญ่เยโลไปขอเงิน retire เนาะก็ขอเองไว้ขายรถเก่าขายบ่ได้ก็ขอไว้ก็ได้ก็ส่งมามาลัยมาให้อยู่เรื่อยอยู่
อ๋อ
<laughs> ก็ทวงมาลัยอยู่ใน Messenger พ่อใหญ่เอกนั่นน่ะแล้วฮู้อยู่ตัวปานฤดีน่ะข้อยซื้อปานฤดีนี่ล่ะใน Messenger เราน่ะส่งมาให้เรื่อยอยู่
เอา เอา ขอให้เฮงๆปังๆแม่
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะแม่
อ่าสุดยอด
เด้อ
สุดยอด
โอ้
สุดยอด
แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อขอให้มีโชคมีลาภขอให้มีชื่อเสียงเลื่องลือไปไกลเด้อเด้อจ้า
เอา
นะ
ปังปังสบายใจแล้วบัดนี้
จ้าสบายใจแล้วอ่า
เอาสุดยอดเลย อยู่ดีมีแฮง มาผู้เดียวเลยเด้อนี่
มากับฝรั่งฝรั่งยืนอยู่ข้างนอก
บ่ ไปเขาออกไปหาเลา เลาสิอั่นยืนเซเวอยู่นั่น ฮะ
ไปเรื่องติดซอยจูก่อนเด้อ เรื่องดีๆพี่น้องนี่แหละ
ไม่เชื่อ นี่นี่
เชื่อก็ต้องเชื่อ
เจอเข้ากับตัวจังๆเลยวันเนี้ย กับนิกรน้อยอ่ะ เจอเข้ากับตัวจังๆเลย
เจอแล้วได้มันเล่าให้ฟังแล้ว เจอแล้วแทบช็อกเลย แทบช็อกก็ตื่นมายางรั่วเลยนะ
รถ รถนิกรน้อยก็ไปแสบๆบ่มี
แม่
บ่มีทุนบ่มีฮ้อนแล้วเด้อนี่
เออ
เห็นบ่ เออ แต่ว่าอย่าก็อย่าลืมเด้อ สอง
โอ้ยจะเป็นหลายโต
สองห้า ซื้อสองห้าพอ
ปฏิซื้ออะไรพ่อใหญ่อายุพ่อใหญ่เอกอะไร
ขอเส้นแบ่งให้แน่จ้ะขอเองเส้นแบ่งให้แม่แน่จ้ะ
ไป แม่ แม่หน่อย เซ็นแบ่งให้แม่แล้วแน่ ให้อีหลาเซ็นแบ่งให้แน่ เอ้า ง้อน้อย เป็นไงคิด
ครับผม
คิดว่าเพลงนี้จะได้พอสามร้อยวิวไหม คนมีกระแสนี่
คนมีกระแสนะครับฝากด้วยนะครับ
อ่ะของ
เพลงคนมีกระแสครับผมเงาะน้อยนะครับผม
ครับ คือ
ปล่อยวันที่ห้าเด้อนะครับผม
หาท่านว่าเนาะเออ
ครับเพลงก็เพิ่งถ่ายแล้วครับ
คือคือว่าต้อง ถ้าได้ถึงสามร้อยวิวนี่ต้องแก้บนไหม สามร้อยวิว
แก้ครับ แก้บนครับ ล่างก็แก้ครับ
แรงกะแก่
<laughs>
<laughs> โอ๊ยเพลงยังบ่เป็นตะดังหายเนาะ
<laughs> โอ้ย คนเฮ้ย
อุ้ย อ้าวเพียว
ดีครับผม
สวัสดีพี่เพียว
ครับผม ฝากเพลงอ่ะไอ้งอน้อยเพิ่นนำเลยเด้อครับ
โอ้ยบ่ต้องฝากดอก
เอาเพลงครับผม
บ่เป็นตาดังหายนักร้องอยู่ซื่อๆอยู่แหม
เอาเคลื่อนไหวอยู่
บ่เคลื่อนไหวหยัง
คนมีกระแส
เออคนมีกระแส
ครับ
คนมีกระแสถ้าไปเฮ็ดแขวสิดังอยู่
<chuckles>
อย่ามาฝรั่งมาติดเลยลูกติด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 เลย
อ๋อให้มันให้มันเป็นแถบกันไว้บ่
มันบ่เออเออ
อ๋อ
โย่
เอาวันนี้ประชุมเหรอโอ้ไหว้พระเนาะ
ไหว้พระค่ะไหว้พระ
แม่หน่อยอยากได้ลูกน้อยแล้ว
หนึ่งชามพะนะ
ฮะเอาหนึ่งชามมาใส่อีก
เออ หนึ่งชามพะนะ
หนึ่ง
ม
เอา
ี
เหัวจอกอะไรลูกบ่รู้แล้วโอ้ขาดสิเบาเลย
เมื่อกี้หนึ่งชามพะนะ
เอาหนึ่งสามก็เป็นสามกับ
ท่านหนึ่งชาม
อะไรนะ
สาม
เอาหนึ่งสามอ้าว
อีหลี พี่
หนึ่งสาม
หนึ่งชาม
มันจะออกหนึ่งสี่บาทนี่
บอกวันหนึ่งหนึ่งสี่ไง
นั่น
จะฟัง
เรื่อง
หนึ่งจาม
เจ้าแม่อาลิสเจ้าแม่อาลิสมันถือเด้อมันเรื่องไงเด้ออาลิสเด้อบัดนี้คนสิหุ่มห่านมีกได้บัดนี้
เอ๊ะไหนไหนไหนโอ้ยจะไป
ในวันทุกพอโอเคเด้เท้าเดียวอยู่ไปเท้าเดียวเด้
ไปดูซาวเช็คปะ
เออบายบาย
บ๊ายบายอะก่อน
แต่มันถือนะมันงานได้ห่านนี่นะ
ข้างหน้ามีอีกผุด
มีไวไฟป่ะ
บ่มี <laughs> มันแล้วแต่มือได้มั้นี่
เน็ตตุยมาก ตุยเย่โอริโกป๊อกกี้พ่อ
ตุย อ่าจะเล่าให้ฟังนะแม่ บ้านทุกคอเนี่ยตายอย่าเขียนเลยค่ะ
ตุยเย่มากแม่
บ้านทุกคอเนี่ยตายอย่าเขียนเลยค่ะเมื่อนี้
เน็ตเน็ตตุยเย่มาก
พ่อเอกใส่ยังพ่อทุกข้อบ่แต่ว่าโหลดคลิปไม่ได้แต่เล่นได้อยู่
เน็ตได้โหลดคลิปไล่สดก็ไล่ได้ แต่ว่าถ่ายคลิปอะตุยเย่มากแม่
โตใหญ่มากเลยแม่
ไปก่อนนะ
ห้าจี เต็มปิ๊กเลย
แต่เล่นมันเล่นได้แต่มันโหลดไม่ได้ไงขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าเพิ่นจะไปเพิ่นสิไหว้พระนะครับคอยก็สิไปไล่สดพูนล่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้มาฝากอีหลาครับบอส พ่อเอกสวัสดีค่ะ มันสุกร์
ก็จังพอเราดูดูเนาะ
เอากับเราไปบ้าน
ตำอ่ะกล้วยเล่าไหมไก่ไก่แถวนี้บ่
มันเกิดให้อุ้ยเขาหลงทาง
บ่
หลงทางยางแห้งบอกมันพิมพ์มามันขึ้น
เอา พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ